ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้เวลา 10:10 น.นี่เวลา 10:10 น.เป็นวันที่1ของเดือนมีนาเป็นวันจันทร์ โอเคผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ บอกไว้เฉยแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การใช้ชีวิตที่หลายคนไม่เคย มองย้อนกลับ มาดู ไม่แปลกนะทำไม สภาวะนิพพานเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยว่าเป็นสภาวะที่สิ้นตัณหา คือสิ้นความอยากนั่นเองไม่แปลกที่ทำไมต้องเป็นสภาวะที่สิ้นความอยาก เพราะการใช้ชีวิตเรามันคือการเอาไว้ข้างหน้า คือการเอาแต่ได้ใช้ชีวิตเอาแต่ได้ เราเติบโตขึ้นมาลืมตาดูโลกนะ เราก็กินเข้าปากเนี่ยเอาเข้ามากิน เอาเข้ามากินเสร็จพอเราโตขึ้นมาหน่อยปุ๊บเข้าโรงเรียน เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ แข่งเกรดแข่ง คะแนนกันในชั้นเรียน วาดภาพก็ต้องแข่งที่หนึ่ง คือแข่งกันเอามาตลอดเลยแข่งเอาได้ตลอดเลย พอเสร็จแล้วทีนี้ เรียนจบ ไปต่อมัธยมอีกก็เลือกโรงเรียนที่ดีที่เหมาะกับตัวเองอีก ก็จะเป็นการหาสิ่งที่ดีให้ตัวเองเป็นการดึงเข้าหาตัวเองเนี่ย ความอยากจะได้นั่นได้นี่ที่ดีที่สุด พอเสร็จแล้วเนี่ย โตจบมัธยมมหาลัยมีเยอะแยะแต่ก็เลือกมหาลัยที่ดีที่สุดที่เหมาะกับตัวเองเพื่อเรียนจะ เรียน ที่มหาลัยนั้นได้ดีที่สุด ถามว่าถูกไหมถูกนะก็ดีถูกต้องละมันต้องหาอย่างนี้แหละถ้ามันไม่หาอย่างนี้มันก็แย่ชีวิตคนก็จะดูโง่โง่จนเกินไป ไอ้เนี้ยมันคือการที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในทางธรรมนะ มันคือการดึงเข้าหาตัวเองตลอดเลย ไม่แปลกทำไมโลกนี้ถึงมีแต่การแข่งแย่งหรือว่าการโกรธเกลียดชิงชังหรือว่าการที่เอาแต่ได้ ทุกวันนี้ดู การเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ การชุมนุมการก่อม็อบ ฝั่งนี้ ฝั่งเสื้อนี้ต้องการ ให้ฝั่งอีกเสื้อหนึ่ง เป็นอย่างที่ต้องการ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องการให้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างที่ต้องการ ทุกคนต้องการอย่างนั้นต้องการไม่มีใครที่แบบยอมมันเลย คือชีวิตมันเดินไปข้างหน้าหมดเลย ถามว่าโลกนี้จะสงบสุขไหมเปล่าเลยถ้าเปรียบนะก็ไม่ต้องถามหานิพพานอ่ะ เพราะมันเอาแต่ได้แล้วไง ทีเนี้ยโอเค เราพูดกันต่อ พอเรียนจบมหาลัยเนี่ยก็หางานดีๆทำงานที่เหมาะกับตัวเอง นะงานที่เหมาะกับตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยก็ดูเงินเดือนถ้ายังไม่ถูกใจก็ย้ายงานไป เอาเงินเดือนที่สูงหน่อย พอได้ที่ทำงานได้เงินเดือน โอเค พออยู่ตัวปุ๊บก็ มองหา คู่รักคนรักถ้าจะสร้างครอบครัวมองหาครอบครัว พอได้คนที่รักมาก็ยังไม่พอมองต่อไปว่าครอบครัวจะสมบูรณ์ได้ต้องมีลูก มีลูกคนที่หนึ่งปุ๊บ ไม่พอ ต้องมีคนหนึ่งจะได้ผู้หญิงผู้ชายโอเคมีครบปุ๊บ ก็มีรถบ้านที่ดินครบมีทุกอย่างครบเพียบพร้อม ก็เสพสุขดื่มด่ำอยู่กับสิ่งที่ตัวเองหามา โดยที่ตัวเองไม่รู้เลยเพราะเวลาเราคนเรามองนะ เราจะมองที่ ความสุขมากกว่า เราไม่ได้มองตัวเองหรอกเรามองข้ามตัวเองนะเพราะอะไรไหมเราหาสิ่งนั้นน่ะความสุขภายนอกปัจจัยภายนอกอะไรก็แล้วแต่ ลาภยศสรรเสริญ สิ่งของอะไรก็แล้วแต่มาปนเปื้อเราทั้งนั้นเลยแต่เราไม่ได้มองที่ตัวเราจริงไหมแต่เรามองสิ่งที่หามามากกว่าเราดิ้นรนไปหาสิ่งเหล่านั้น มาปนเปื้อตัวเอง พอเสร็จแล้วทีเนี้ย พอเราได้มาเนี่ยเราก็ใช้สิ่งนั้นให้คุ้มเลยต้องคุ้มด้วยนะเพราะเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเรามันค่อนข้างยังเหนื่อยยากต้องใช้คุ้มอ่ะ ถ้าแบบตายไปก็ไม่เสียดายหรอกนะหลายคนเป็นอย่างนี้นะเหมือนกินเหล้าเนี่ย หลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกกินเหล้าไม่ดีไม่เป็นไร กินกินเถอะเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินเนี่ยหลายคนบอกงี้นะ คือทุกอย่างต้องเอาให้คุ้มเอาแต่ได้เอาแต่ได้แต่ลืมมองถ้าคุณเชื่อไหมว่า คุณใช้เวลาเสพติดสิ่งนี้นานเท่าไหร่คุณยิ่งติดมันนานเท่านั้นนะ เพราะอะไรรู้ไหม จิตเนี่ยมันคุ้นเคยกับความสุขเหมือนคนเลยแหละถ้ามัน รู้สึกทุกข์มันจะไปหาความสุขทันทีเลย อยู่บ้านเนี่ยไม่สบายก็สบายใจเงียบเหงาก็ต้องไปดูหนังฟังเพลงนี่ธรรมชาติจะไปอย่างนี้ตลอดเลยคือเดินหน้าตลอดเลยไม่มีหยุดอยู่กับที่หรอกถ้ารู้สึกว่าทุกข์จะเดินอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ เรามาหาลักษณะเนี้ย พอเราเสพติดแล้วอยู่กับสิ่งนั้นมากๆมันก็ค่อยๆพอกพูนเวลาเนี่ยยิ่งการเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่มันจะยิ่งเสพติดกับทุกข์มากขึ้นเท่านั้นคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดเลยแต่ความทุกข์คุณไม่ค่อยรู้จักหรอกเพราะคุณมุ่งหาแต่ความสุขคุณเลยไม่ได้มองหาความทุกข์เลย คุณเชื่อไหมว่า ถ้าคุณอายุสัก60ปี คุณใช้เวลาเสพมันทั้งหมดเนี่ย50ปีแล้วกัน สัก50ปี40ปี50ปีคุณเสพติดมาทั้งหมดเนี่ย 40-50 ปีเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะหลุดออกจากสิ่งนั้นได้ไหม ยากนะยากผมว่ายากยากมากเลย เพราะว่าอะไรมันเหมือนการที่คุณดูดบุหรี่เนี่ย ดูดบุหรี่หนึ่งแล้วแรกๆคุณไม่ได้ดูดบุหรี่นะคุณยังไม่เคยดูดพอคุณเริ่มดูดปั๊บดูดมวนที่หนึ่ง ลองดูดก่อนดูด โอเค แสดงว่าคุณติดไปแล้วหนึ่งมวนจริงไหมถ้าคุณดูดไปหนึ่งมวนก็ติดคุณจะบอกไม่ติดก็อะไรอยู่5 วันต่อมาดูดอีก5 มวนคุณก็ติด5 มวน พอดูดไปเรื่อยๆจนครบ1 ซอง ติด 3 วันดูดซองหนึ่ง3 วันดูดซองคุณก็ติดซองละ แล้วคุณก็ดูดไปเรื่อยจนเป็นมะเร็งเป็นปอดอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณจะบอกว่าไอ้ดูดมา20 ปีแล้วติดไปนานแล้ว ก็ทุกวันนี้ที่คุณดูดแล้วคุณติดนั่นแหละเนี่ยคนเราจะไม่ได้มองตัวเองเลยนะแต่จะชอบมองสิ่งอยู่ข้างหน้ามากกว่า มันเป็นนิสัยมนุษย์อ่ะมันก็ไม่เชิงหรอกนะ มันเป็นนิสัยคนที่ไม่ได้ขัดเกลาอ่ะทีนี้พอเราอยู่กับสิ่งนั้นไปมากๆคุณเชื่อไหมว่าคุณใช้เวลาเสพติดมันเยอะมากเลย การที่คุณจะถอดถอนออกจากสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยากนะ คือ ไปอย่างเวลาคนป่วยใกล้ตายนะเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นไง แต่เราไปเห็นอีกทีว่าป่วยจะตายแล้วคือวินาทีที่เขาจะตายจะรู้เลยว่าเขาจะรู้เลยว่าเป็นวันที่เขาทรมานสุดๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาต้องแยกระหว่างสิ่งที่เขาเสพติด กับตัวเขาออกจากสิ่งนั้นทั้งที่เขาเอามันติดกันมาตั้ง40 ปี50 ปีแต่วันหนึ่งเขาต้องมาแยกสิ่งนั้นออกจากกันมันเป็นอะไรที่ทรมานมากไอ้คนดูไม่รู้หรอกต่อเมื่อไอ้คนดูเนี่ยลงไปนอนณจุดนั้นหรือเข้าไปยืนณจุดนั้นถึงจะรู้ว่าความทุกข์ทรมานมันเท่าไหร่พอตอนไม่ได้ยืนก็บอกทำไปเหอะไม่ติดหรอกเสพไปมีความสุขดี อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าสมมตินะ เปรียบให้ฟังนะสมมติ คุณโตขึ้นมาเนี่ยอายุ30 ปี คุณมีแฟนคุณรักแฟนคุณมากมากเลยรักมากเลยมากกว่าพ่อแม่อีก แฟนคุณเนี่ย ไม่เคย ให้ ไม่เคยให้ของขวัญคุณเลยนะ แฟนคุณเนี่ยแบบโหเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลย ซื้อทำล็อกเก็ตให้คุณทำสร้อยคอล็อกเก็ตให้คุณนะวันนั้นเป็นวันเกิดคุณ ปั๊บแฟนคุณเซอร์ไพรส์คุณเปิดออกมาโหดีใจน้ำตาไหลปิติปลื้มใจแฟนทำเพื่อเราเงินทั้งชีวิตแฟนเลยเนี่ยโหดีใจ ของก็รักแฟนเจ้าของก็รักเจ้าของคนที่ให้ของก็รักสิ่งของเราก็รักชอบโดนใจเราด้วยแหละเราก็ต้องการอยู่แล้ว เชื่อไหมเราจะหวงแหนสิ่งนั้นมากเลย หวงแหนสิ่งนั้นมากเลย แต่เชื่อไหมว่า ถ้าผมเนี่ยกระชากสร้อยเส้นนั้นให้ขาดนะ และผมเหยียบซ้ำขยี้ขยี้คาเท้าผมเนี่ยนะ เชื่อคุณหัวใจแทบสลายเลยผู้หญิงคนที่อายุ30 ปีนะหัวใจแทบสลายเลย เพราะว่า เป็นสิ่งที่เขารักและหวงแหนเชื่อไหมว่าเขาเพิ่งหยิบมาได้จากมือเขา เขาใช้เวลาหยิบมา เมื่อ10 โมงที่แล้วมันเจอผมตอน11 โมง 11 โมงผมขยี้จนสร้อยขาดเลยนะ เจอผมเมื่อ10 โมงแฟนให้เมื่อ10 โมง ผมมาเจอผม11 โมงผมขยี้สร้อยขาดเลย เชื่อไหมว่า ใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงนะจาก10 โมงมาถึง11 โมงใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงผู้หญิงคนนั้นทุกข์มากเลย ทุกข์มากเลยกับสิ่งนี้ถ้าผมถามกลับว่า แล้วพ่อแม่คุณอะ เขาอุ้มท้องคุณมา9 เดือน กับ39 เดือนแล้วออกมาจนคุณอายุ30แล้วป้อนข้าวป้อนน้ำป่วยก็ดูแลรักษาหาโรงเรียนให้อะไรให้คือดูแลคุณทุกอย่าง30 ปี คุณลองเทียบ1 ชั่วโมงกับ30 ปีเลยแล้วพ่อแม่คุณน่ะ จะทุกข์ขนาดไหน เขาเป็นคนสร้างคุณขึ้นมานะเขาจะทุกข์ขนาดไหนเขาเป็นคนอุ้มท้อง แน่นอนมีความผูกพันมากกว่าสิ่งอื่นสิ่งใดขนาดคุณแค่เป็นวัตถุคุณไม่ได้คลอดออกมาไม่ได้เลี้ยงดูแต่คนอื่นเอามาให้ใช้เวลา1 ชั่วโมงคุณยังเจ็บ อยู่แค่นั้นน่ะเจ็บมากใจสลายแต่แม่คุณใช้เวลา30 ปีในการเลี้ยงดูคุณ เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนความเจ็บปวดมันต่างกัน พูดให้เห็นภาพนะความเจ็บปวดต่างกันถ้าคุณต้องแยกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกจากกันเนี่ยมันจะยากแล้วเห็นไหมคุณแยก1 ชั่วโมงออกไปเนี่ยโอ้โหโคตรทรมานนะแล้วถ้าคุณติดมันทั้งหมด30 ปีคุณจะแยกมันออกจากสิ่งนั้นได้ไง กับชีวิตที่เราใช้ทุกวันนี้เหมือนกันเราเสพติดอะไรอยู่ล่ะ ลาภยศสรรเสริญเงินทองหน้าที่ตำแหน่งความสุขกินช้อปปิ้งเที่ยวทั่วไทย หาความสุขไปเรื่อยๆดูหนังฟังเพลงกินอยู่กับเพื่อนไปเรื่อยๆสังสรรค์ไปเรื่อยคุณคิดเหรอว่าสุดท้ายคุณจะแยกสิ่งเหล่านี้ออกไปเพราะคุณมุ่งหาแต่ความสุขไง คุณไม่ได้ดูเลยเพื่อตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมคุณจะรู้เลยว่าวันที่เราไม่อยู่สิ่งนี้ก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่าอะไรไหมคุณหาเสื้อผ้า หาเสื้อผ้าแหวนสร้อยนาฬิการองเท้าเพื่ออะไร เพื่อตัวเองถ้าคุณไม่มีร่างกายคุณก็หาสิ่งนี้มาไม่ได้ถูกต้องไหม คุณกินเพื่ออะไรรู้ไหม คุณกินเพื่ออะไร คุณหากินแต่ของดีๆแพงๆอย่างนั้นแพงอย่างนี้จานละเป็นพันเป็นหมื่นกินของที่ดีสุขภาพอาหารที่ไม่มีมันกินเพื่อสุขภาพ คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่สำคัญกว่าอาหารนะคือชีวิตของคุณถ้าคุณไม่มีชีวิตเนี่ยคุณจะไม่หาสิ่งนั้นมาเลย คุณรู้ไหมอะไรที่สำคัญกว่านั้นอีก คือลมหายใจ เพราะคุณมีลมหายใจอยู่กับสิ่งเหล่านี้คุณหายใจอยู่กับคนที่รักหายใจอยู่กับแก้วแหวนเงินทองหายใจอยู่กับ ความสุขทุกอย่างนะแต่วันไหนที่คุณหมดลมหายใจวันนั้นจะเป็นวันที่คุณไม่เหลืออะไรแล้ว นี่ความสำคัญมันอยู่ที่กายที่ใจเราเนี่ยแหละความสำคัญอยู่ที่กายที่ใจเรานะ แต่เราจะมองเห็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ 10:20 น. 10:20 น.นะตอนนี้นะ 10:20 น.อ้าว อาจารย์บอกมา ก็บอกไปงั้นแหละเดี๋ยวมาสรุปกันทีหลัง โอเคตอนนี้ 10 โมงนะโอเค 10:20 น.อ่ะคุยกันต่อทีนี้คุยกันต่อ เราหามาได้เพื่อตัวเราเองทั้งนั้นแหละเราลองมองย้อนดีๆนะทุกวันนี้ เราหามาได้เพื่อตัวเราเองทั้งนั้นแหละ เพราะเราเชื่อว่าในนี้มีเราอยู่คนนึง เราเชื่อว่าในนี้มีเรา เหมือนคนเหมือนหมาแหละหมาก็เหมือนกัน หมาเนี่ยสัญชาตญาณมันนะมันเชื่อว่ามันมีชีวิตอยู่มันเชื่อว่ามีมันอยู่ในนั้นมันเชื่อว่ามันมีชีวิตอยู่มันจึงต้องหาอาหารมาเพื่อประทังชีวิตมันคนก็เหมือนกันเราเชื่อว่าในนี้มีเราอยู่เราจึงต้องหาอาหารมาเพื่อบำรุงร่างกายเพื่อให้ตัวเองดีแล้วก็ หาความสุขเพื่อตัวหาเครื่องประดับวัตถุสิ่งของลาภยศสรรเสริญเพื่อตัวเองวันหนึ่งคุณต้องหลุดออกจากสิ่งนี้เพราะคุณเชื่อว่ามีตัวคุณสังเกตไหมคุณหาเพื่อตัวคุณทั้งนั้นเลย นั่นน่ะผมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากนะถ้าเราลองคิดตามดีๆนะเราก็ค่อยไต่ตองตามในสิ่งที่ผมพูด ถ้าวันนี้ คุณยังไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่นะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ซะ ไม่เริ่มที่จะพัฒนากายพัฒนาใจหรือไม่เริ่มที่จะมีสติที่จะดูการกระบวนการทำงานของจิตใจและร่างกายเนี่ย มากกว่าการที่ไปหาสิ่งที่อยู่ข้างนอกเนี่ย แต่คุณดูข้างในดีกว่าไอ้ดูจุดต้นน้ำมันดีกว่าไอ้ดูตรงเนี้ยไอ้ดูตรงกายตรงใจดีกว่า แล้วคุณจะเห็นความจริงของมัน แต่ถ้าคุณไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองณวันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าคุณบอกว่าวันนี้คุณไม่พร้อม วันนี้คุณไม่พร้อมนะ วันสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณก็จะตอบเหมือนวันนี้แหละว่าไม่พร้อมคำตอบของวันนี้จะเป็นคำตอบของวันสุดท้ายคือคุณก็ไม่พร้อมเช่นกัน แล้วคุณจะเอาโอกาสที่ไหนไปแก้ตัวจริงไหม ก็เราก็ไม่พร้อมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เหมือนที่ผมบอกเลย ตอนนี้ 10:25 น.สังเกตไหมผมเริ่มไล่เวลาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสรุปท้ายบทเลยนะ ถ้าวันนี้ 10:25 น.เที่ยงเนี้ย มาถึงแน่ๆถ้าเที่ยงนี้มาถึงแน่เนี่ย 5 โมงเย็นเนี้ยมาถึงแน่ มันเดินแบงหน้านะถ้า5 โมงเนี่ยเย็นเนี้ยมาถึงแน่ วันสุดท้ายของชีวิตคุณความตายมาถึงแน่ มาถึงแน่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้คุณไม่พร้อม วันนั้นคุณก็ไม่พร้อม เนาะลองคิดดูลองค่อยๆฝากคิดดูเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์สำคัญในการใช้ชีวิต หาความสุข คือยอมเหนื่อยวันนี้ฝึกกายฝึกใจไปแล้วเพื่อความสุขในวันข้างหน้า ดีกว่ามีความสุขในวันนี้แต่ไปทุกข์ในวันข้างหน้าจะไม่คุ้มกันเท่าไหร่เนาะ นั่นสิ่งที่พูดเนี่ยคือ สิ่งที่เราอย่างว่าเนาะคือเราเกิดมาเป็นวัฏจักรมันก็เดินตามๆกันนะมี เรียนหนังสือมีงานมีการทำได้ดีมีบ้านมีครอบครัวมีรถมีอะไรให้แก่ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าประโยชน์ของชีวิตนี่คืออะไรมันก็วนอยู่แค่นี้ถ้าเราคิดเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ ที่เราไม่ได้คิดว่ามันเป็น มันตกอยู่ใน อนิจจังทุกขังอนัตตานะเราไม่ได้คิดตรงนี้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีสภาพเป็น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของที่บังคับไม่ได้แม้กระทั่งตัวเรา เพราะเราไม่ได้มอง ในกฎของไตรลักษณ์คือกฎของธรรมชาติอ่ะเพราะว่ากฎตัวนี้เป็นมาตรฐานสากลโลกเลยที่ทุกอย่างต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรไม่เป็นนะแม้กระทั่งตัวเราหรือคนที่พูดอยู่ก็แล้วแต่ คือต้องตายสามารถเกิดขึ้นได้ เกิดโดนความแก่ความป่วยความเจ็บบีบให้ร่างกายทรุดจะรักษาก็รักษาได้เท่านั้นสุดท้ายก็ต้องตายดีวันสุดท้ายผมก็ต้องมาถึงอยู่ดีแต่ว่าคุณจะมองเห็น ความ ประโยชน์ความสำคัญอะไรของการอยู่เฉยๆ อะไรอย่างนี้มากกว่าก็มาทำสิ่งนั้นซะดีกว่าทำในสิ่งที่มันไร้สาระ ทำในสิ่งที่ไร้สาระการหากินทางโลกเราก็หาไปส่วนในเรื่องของทางใจเนี่ยไปให้เป็นเรื่องของภาวนาแล้วก็ภาวนาควบคู่ไป นั้นสิ่งอื่นเนี่ยไม่ต้องเข่งมันมากหรอก ลาภยศสรรเสริญเงินทองชื่อเสียงไม่ต้องเข่งมันมาก แต่ให้เราเข่ง ในเรื่องของการภาวนาหน่อยนะใส่ใจหน่อยใส่ใจหน่อยก็กระตือรือร้นหน่อยอะไรเงี้ย โอเคครับวันนี้ก็เวลาเดินไปเรื่อยๆนะ เวลาคนเรามันนับถอยหลังนะ การใช้ชีวิต ลืมตาดูโลกเนี่ย หลายคนเข้าใจว่ามันคือการเติบโตไปข้างหน้าพอถึงช่วงบั้นปลายนั่นคือการเริ่มค่อยที่จะทรุดโทรมและตายลงจริงๆไม่ใช่หรอกเพราะเราคิดอย่างนี้ไงเราถึงแบบใช้ชีวิตอย่างประมาทแต่เราคิดว่าเราลืมตาดูโลกแล้วนั่นคือการนับเวลาตายเราเลยนะ ความตายเริ่มคืบคลานเข้ามา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ตุ่มตาย วันสุดท้ายถึงจะมองเห็นคุณค่าชีวิตตัวเองหลายๆคนเราไปดูนะว่าเอ๊ะแก่ตัวมาใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานกินเหล้าเข้าผับเข้าบาร์เที่ยวมันเลย แต่ทำไมแก่ตัวมามัน สั่งไม้เท้าเข้าวัดจ๊อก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 พอไปถามมันก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ก็ทุกอย่างมันใช้ชีวิตจนมันอิ่มตัวแล้วมันเบื่อแล้วมันเลยอยากเข้ามาทางธรรม เพราะฉะนั้นแล้วก็เข้ามาก่อนก็ได้ลองมาศึกษาลองอะไรดูก่อนก็ได้ว่ามันมีความสุขที่หาได้เลยที่ไม่ต้องเข้าผับหรือไม่ต้องเป็นเสียงเพลงหรือไม่ต้องอยู่กับใครคุกคีอยู่กับใคร คือไม่ต้องไปดิ้นรนหาการอยู่การกินอะไรที่มันเพื่อความสุขนั้นสุขจริงๆเนี่ยคือความสงบสุข คืออยู่ที่จิตใจเราคือตัวสมาธิเนี่ย เป็นความสงบที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อสามารถทำได้คือการอยู่กับลมหายใจอยู่กับอานาปานสติหรือว่าอยู่กับพุทโธก็ได้ อยู่กับมันอยู่งั้นนี่คือความสุข แล้ว สักวันหนึ่งเราจะเห็นตัวเองอะผ่านสมาธิแหละหรือว่าผ่านลมหายใจนี่แหละ เราจะเห็น นิสัยตัวเองเห็นกิริยาจิตตัวเองว่าตัวเองเป็นคนลักษณะไหนถ้าตัวเองตั้งมั่นในการดูนะดูไปเรื่อยๆวันหนึ่งจะเกิดปัญญา คือเราไม่มีอะไรที่มันเที่ยง ไม่มีอะไรที่เราบังคับได้เลย นั้นนะเราจะเริ่มตีตื้นเข้ามานะตีวงแคบๆเข้ามาเราก็จะเริ่มเห็นประโยชน์ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆถ้านักภาวนาหรือแม้กระทั่งคนที่ ถึงพระอรหันต์แล้วเนี่ย ที่เขาย้ายจากปุถุชนเนี่ยเป็น อริยชนเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเห็นชีวิตคุณค่าของชีวิตตัวเองเขาจึง อยากที่จะย้ายโคตรเขาไปอยู่อีกโคตรหนึ่งนะหรือเปลี่ยนตัวเองไปเลยคือคนทั้งโลกเนี่ยเดินไปข้างหน้าเนาะเดินไปข้างหน้านะ แต่ว่า นักภาวนาเนี่ยนักปฏิบัติเขาจะเดินถอยหลังแน่นอนว่าคนส่วนมากเดินไปข้างหน้าแต่เราเดินถอยหลัง มันก็เหมือนแบบว่าเราเหมือนคนบ้านะที่เดินย้อนศรแต่เขาเดินไปข้างหน้าแต่เราเดินย้อนศรไม่เหมือนคนบ้าเลยนั้นคนหลายคนก็จะว่าบ้าแต่เชื่อไหมว่าพอถึงชีวิตช่วงเขาจะตายทุกคนก็จะเดินย้อนศรหมดเลย ย้อนกลับมาที่เราเดินนั้นคนที่เริ่มเดินก่อนนะได้เปรียบคือเดินไกลกว่าพอไปเดินช่วงหลังๆเนี่ยแก่ตัวแล้วเดินยากแล้วสมองตายแล้ว เหมือนกับ คนจะจมน้ำนะ ไปถามหาตำราว่ายน้ำนะถามว่าจะเรียนทันไหมโยนให้เนี่ยอ่านทันไหมจะจมแล้วก็ตายนะนั้นตอนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเราก็ค่อยๆศึกษาไปดูไปอะไรเงี้ยไม่เสียหายอะไร โอเคผมฝากไว้ประมาณนี้เนาะ